เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมากับเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ จะมาลุยบอสโลกที่5นะครับผมเนาะก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเล่นมาหลายรอบมากๆเลยนะครับก็หวังว่าท่านไอเซนจะช่วยชีวิตเหมือนเดิมนะครับไปครับผมท่านไอเซน มาครับ โอเค ลุยกันเลย เนี่ยผมโอเคมาถึงเราเปิดด้วยท่าไม่ตายท่านไอเซนก่อนเลยละกัน
There is no other choice.
โอเคไป ทำไม่ตายเลยปาดคมๆการเห็น โอ้โหโคตรแรง <laughs> โคตรแรง จะได้เบรกแล้วนะครับอีกนิดนึงแต่ เพื่อเป็นการประมาทเนาะเราใส่ทำให้ตายไปเลยครับ
Watch this awesome move.
มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ติดแข่งมาแล้ว
Naughty child.
โอเคโดนน้ำแข็งเนาะ เบรกครับ สวย
Time for some hardship.
ไป อีก ยับยับมาบอกเลย โอเค ปาด เรา แถวบ้านเรียกกระหน่ำครับ ไปเอ้ยเรา มาติดตัวนี้ มาโอเค ตีตัวนี้ สวย โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Time for a shot.
โอ้ ใจเย็นใจเย็นลูก
Better.
ตีพวกเดียวกันเองเฉยเลยครับ
Gotta try hard sometime. Watch this awesome move.
ไป อันตีไป
Leave it to me.
โอ้ยไม่แข็งหรอโหดจังอะ เจ๊โหดจังอะเจ๊ต้องโดนอันติระดับเจ๊อะ
There is no choice.
เจ๊ ต้องโดนอันติ เจ๊โคตรถึก
Naughty child. Nap time.
เจ๊ต้องบอกว่าเจ๊ถึกมากนะ โอ้โหเจ๊แม่ง ถึกเกินเบรก เต็มเต็มเจ๊ โอ้โห
That'll take more than medicine.
ยังตึงเลย โอเค
Let's begin.
เจ๊ถึกเกิน
No interesting conflict.
เราต้องพยายามซัดอย่างเดียวนะช่วงนี้ โอ้ย ยังไงใครโอเค อุ้ยต่อไปเจ๊มันมาแล้ววะ
Nap time.
ยังได้อยู่นะ โอเค
Zoning out.
ดูว่าเจมาเล่นใคร
Leave it to me.
Try hard sometime.
ใครเลย <laughs> ไม่รู้เจเล่นใครกวนติแล้ว
Let's begin.
โอเคได้อยู่นะฮะ แล้วเราก็ใช้ไอ้นี่ไปเลยนะเดี๋ยวใช้ทำให้ตายก่อนไอเซนก่อนท่านไอเซนเอ้า
Survive or be destroyed. There is no choice.
ปาดแล้วก็ยิงธนูไปปัก ธนูไป โอเคสวยครับยิงอีกรอบหนึ่ง งาม โอ้ย เดี๋ยวก่อนรอเอ้ยเรายังไม่ต้องลบก็ได้นะ
Fighting is meaningless.
ยิง ท่านไอเซนเอาหน่อย โอเคได้อยู่ สวยตายไปเจ๊ลาก่อนมา โอเคโอ้ยอีก 4%
Told you I could fight.
Fighting is meaningless.
ผมว่าเราเอาอยู่ ผมว่าเราเอาอยู่นะเราเก็บ skill ไว้ด้วย
Time for a shot. Nap time.
ไปท่านไอเซนโอเคมาอีก phase หนึ่งมาครับ
Ready.
โอ้ยเดี๋ยวเสียวเสียวเสียว โอ้ยโดนกี่ทนอ่ะโอ้ เคนี่ไม่งอันตรายจริงๆเลยเพื่อนผมว่าผมไอ้นี่ตัวเองเลย ล็อกก่อน
I've no interest in conflict.
โอ้โห โอ้ย เจ๊แม่งไหวปะเนี่ย
Stand down.
Naughty child.
ไป ulti
You know nothing of the way. Survive or be destroyed.
โอ้เจ๊มัน debuff มันเยอะเหลือเกินว่ะเพื่อน
Choice.
จริงๆนะผมรู้สึกว่าเจ๊นี่เขาแบบ debuff เยอะมากเลย
Fighting is meaningless.
เอาโอเคเบรกมัน เบรกไม่ใช่เบรกมันเบรกเจ๊ต้องทีเจ๊ <laughs> พูดจาไม่สุภาพนะครับเบรกเจ๊นะไม่ใช่เบรกมัน โอ้ย
No interest in conflict.
ไป เฮ้ยได้อีกว่ะ อีกอ่ะได้อีกเอาอีก ธนูดิ โอเค โอ้ เราฮิวดีกว่าเพราะท่านไอเซนโดนล็อกอยู่
Better.
ล้าง debuff ออกไปหน่อย
Zoning out.
อย่างน้อยโอ้ยโอเคเล่นตัวมีเกาะสวยเจ๊ว้า
Try that again.
โอ้โห
My turn.
คือผมจะบอกว่าเจ๊มันมีท่าสะกดจิตผมเคยโดนเจ๊แม่ง เขาเรียกว่าอะไรสะกดจิต3ตัวเว้ยผมก็ไม่รู้ว่าแม่งดวงคนเรา มันโดนได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Time for a shot.
ช็อกเลย
Time.
ผมต้องบอกว่าผมเคยโดนเจ๊ไปนะผมช็อกเลยนะเว้ย เจ๊มึงก็โหดเกินเดี๋ยวเขาย้ายโดนอีกเลย โหตายแล้ว เดี๋ยวก่อนผมรับ damage ก่อน ท่านไอเซนปาดงามๆสวย รัวๆไปเลย
Time for a shot. Nap time.
โอเคสวยงามครับเอา กดผิด
Interesting conflict.
กดผิด โอเค ดูครับเจ๊โอเคเจ๊ทำถูกแล้ว โอ้ย หิวเลย
Justin, just a little something.
หิวไป
Think nothing of
เพิ่ม speed ด้วยครับ สวย โอเค
My turn.
ไป ulti ดันเห็น ขี้อะไรเพื่อน โอ้โห ไม่คิดเลย อันติเซงก่อน
You know nothing of the
Survive or be destroyed. There is no other choice.
ลองเก็บ ulti น้องมาร์ทไว้นะฮะไว้ใช้เผื่อฟุกเขาเรียกว่าอะไร ติดไอ้นี่เว้ย ติดแข็งไงเผื่อเปลี่ยนเกมได้นะฮะ
Stand down.
ผมคิดอย่างนี้นะ เผื่อเปลี่ยนเกมได้ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะแต่เราต้องป้องกันไว้ก่อนอ่ะ
Nap time.
Leave it to me.
ไป ลุย โอ้โห 10% เนาะไม่น่าตายว่ะ เจ๊มันถึกชิบเป่งเลยว่ะ
Let's begin.
Tough luck running into me.
เฮ้ยตายเนี่ยตายวะ 3% เหรอ ตายไหม เฮ้ยมึงอีกเลยหนึ่ง <laughs> เจ๊ ไม่ให้เล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นโอ้โหแล้วมาติด10,000
Does that
สุดท้ายเนี่ยนะ
Take a guess.
โอ้
Fine.
โหล็อก3เลยเหรอ ล็อก3เลยครับ เราใช้นี่ก่อนได้ตัดกำลังก่อน เพราะยังไงก็ต้องรอโหลดใหม่อยู่ดียิงก่อน ก็ยิงได้ว่ะ ยิงอีก โอเค
You know nothing of the survive or be destroyed.
ไป
There is no other choice.
สวย ล็อกเข้าตัวเองก่อน ต้องเบรกให้ได้นะฮะ โอเคเบรกสวย
That'll take more nap time.
Fighting is meaningless.
ไป โอเค
Tough luck running into
โอ้ย อ่ะ ล้างก่อน
Don't be scared.
อุ้ยโดนใครโดนวะตาเนนโดนเงี้ยวชื่อ
Let's begin.
ตาเนนโดน เดี๋ยวต้องเก็บไว้นะ ต้องเก็บไว้ล้างให้ตาเนนครับเดี๋ยวมันตีเรามันตีแรงมากเลยโอเค
Don't worry about me.
โอ้โหเฮ้ย ผมว่าเราโดนแน่เลยว่ะ แต่เราต้องเอาเกาะให้เพื่อนก่อนนะจะได้ไม่ตายนะ
Zoning out.
ใครโอเคโอเค
How do you like that?
ใช้ไปเลยละกัน
Watch this awesome move.
โอ้ท่านะโอ้ลูกนี้เราไม่น่าเก็บเลยนะใช้ไปเถอะลูกนี้ เฮ้ยไป
The truth of life,
เลย
the sanctuary is but a vision.
ลาหัวคมๆธนูอีกรอบ สวย โอเค
Time for a shot. My turn.
เราต้องล่อนะฮะล่อมา
Fighting is meaningless.
เฮ้ยเบรกได้ปะ เฮ้ยได้อยู่ สวย
Time for some hardship. Stand down.
Naughty child.
สวยงาม
Time.
เอาตัวนี้ โอเค อันเห็นเอาไป โดนยังไง ปาดโอ้โหคิวก่อนเลยกูไม่รู้แล้วโอ้โหกูล่อสองตัวมันไปตีดันเฮนครับเจริญ โอ้โห
Watch your feet.
กูจะบ้าตาย
You know nothing of the survive
ไอเซนเอาหน่อยโอ้โหกูล่อสองตัวมันไปตีตัวที่ไม่มีตัวล่อบ้าปะเนี่ย <laughs> ผมนี่ปวดหัวเลยครับ เอาขอคิ
The truth of life and death, the sanctuary is but a vision.
อาเฮนคิ ไป โอ้โหยังคิไม่พอนะแต่ก็เบรกได้สวยงามครับ เกน้องมาร์ทล่อมา มึงตีตัวที่ล่อมั่งปะเนี่ยถามจริงเห รอ
Stand down.
เฮ้ยธนูแรงแล้ว โอเค ลองไหม
Try hard some. Watch this awesome move.
ลองไปก่อน เถอะ ลองอะไรลองไปครับ เฮ้ยไม่ติดเลย
Fighting is meaningless.
เฮ้ยได้อีกทีนึง
How do you like?
เฮ้ย น้องมาร์ทสุดยอดรับ damage แทนไหมลูกเฮ้ยโดนใครวะไม่โดนเว้ยโอ้โห3ตัว อุ้ยเราต้องรีบล้างแล้วเพื่อน
Nap time.
น้องมาร์ท ที่หาแล้วล้างให้ท่านไอเซนก่อนเลยตีแรงต้องบอกว่าท่านไอเซนตีแรงมาก
No interest in conflict.
โอเค ล้างนะล้าง โอเคล้างหมดนะฮะ
Time for a shot.
ล้างให้หมดล้างให้หมด
That's better.
โอเค
Lot.
เฮ้ยอันตีได้เดี๋ยว
Something for everybody.
อย่าเพิ่ง
You know nothing of the
กูใช้หมดอะเฮ้ยจะผ่านแล้ว
Survive or be destroyed. There is no other choice.
อย่าเพิ่งด้วย
Gotta try hard some.
น้องฮัทเอา หน่อย
Watch this awesome move.
ปาเข้าไป
Fighting is meaningless.
โอ้โหไม่ติดหาเลยเอา
Truth of
ตายไหมตาย
is but a vision.
โอ้โหเหลือ 7%
Told you I could fight.
กูรู้แล้วกูรอมันนี่ก่อน เฮ้ยตายตายตาย โอ้โห ผ่านแล้ว
The galaxy is vast.
ยังตึงเลยเรียบร้อยครับผม ผ่านแล้วครับโอ้โหโลก5ยังตึงเลย ขั้นไอเซน พาผ่านวันเพื่อนโอ้โห นี่ครับก็ ผมใช้พรเป็นล่าสังหารนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า โหหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับก็ ท่านไอเซนแม่งโอ้โห ใครได้ท่านไอเซนนี่สุด ผมว่าโล5นี่ท่านไอเซนแม่งOP จะจัดเลยกับดันเฮนคือมัน combo กันเว้ยสองตัวเนี้ยเพราะดันเฮนมัน ulti มันรู้สึกจะตีแรงตาม debuff ลดความเร็วอะแล้วท่านไอเซนเรามันไอ้นี่ไงมันปาดลดความเร็วไงโอ้โหโคตรแรงนะครับ10,000เพราะบางคนผมไม่เห็นเขาตีไป 90,000 70,000ตีมาได้ยังไงวะ <laughs> ผมแม่งตีอยู่แค่นี้เองนะครับผมว่าโอ้โหยังตึงเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเนาะเขาเรียกว่าอะไร ว่าตัวแต่ละตัวผมใส่อะไรบ้างนะก่อนไปเนาะเผื่อแบบจะเป็นแนวทางนะฮะก็ตัวแรกเลยนาตาชาตัวนี้แบบ มันต้องมีอ่ะแม่งแบกเอาเป็นตัว <laughs> สีดาวที่ยังไงก็ต้องมีใน ID นะฮะอัพไปเลยครับ50ทุกอย่างนะครับส่วน light cone ผมก็ใช้เป็นตัวนี้นะก็40นะฮะของจริงเดี๋ยวให้ดูหน่อยของ เนี่ยด้วยอัพไปอย่าเพิ่งดันเฮงมืออย่าเพิ่ง นี่ครับของอัพเป็นฟื้นฟูนะผมเน้นเลือดนะเพราะว่าตัวนี้มันฮิวแรงตามเลือดผมก็อัพอะไรที่เป็นเลือดผมอัพหมดเลย นะฮะผมเนาะก็โอ้โหตัวนี้ ท่านไอเซนนะฮะ สุดติงต้องใช้คำว่าสุดติงอันนี้ผมไปเปิดกาชาได้มานะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร คือจะแรงตาม debuff อะ เนาะเขาบอกว่าจะแรงตาม debuff นะประมาณนี้ก็ลองใช้ดูนะครับก็อันนี้ก็เฮ้ยอัพได้ว่ะค่อยอัพแล้วกันนะฮะ ถ้าไอเซนสุดจริงอันนี้ก็ไม่ค่อยคือเรื่องไอเซนผมไม่ได้เอามาเป็นตัว damage อะไรมากนะตัว damage หลักๆผมอยู่แค่ตัวนี้เลยครับเนาะเดี๋ยวก่อนไปดูตัวนี้เราไปดูน้องมาร์ทก่อนน้องมาร์ทก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็ไปซื้อมาเนาะของใส่ก็เพิ่มพลังป้องกันอย่างเดียวเลยคือเน้นพลังป้องกันไปเยอะเลยนะครับโล่ถึงจะได้หนาแล้วก็ตัว damage ตัวนี้ครับ เนาะกันเฮงครับตัว damage หนึ่งเดียวของ ID นะฮะ แรงโคตรปาดแรงโคตรนะครับนี่ไงผมดัน ผมได้นี่ด้วยเนี่ย พอดีผมได้เสื้ออัตรา cri อ่ะมันก็เลยจะค่อนข้างทำ damage ได้เสถียรหน่อยเพราะว่ามันอัตรา cri ดีกว่าเพื่อนๆเลยนะฮะแล้วก็ damage critical อยากดันให้ถึง100นะแต่ไม่ไหวก็ทำไม่ไหวนะครับแล้วก็ไอ้โค้ดใช้เป็นตัวนี้ นะครับผมประมาณนี้นะครับอย่างที่บอก MVP คือไอ้นี่เลยแม่งตีแรงมากเอ้ยไม่ใช่ MVP คือท่านไอเซนนะครับโหดเหี้ยมนะครับผม <laughs> ประมาณนี้เลยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจริงๆผมพยายามจะลง โลกอื่นอยู่นะแต่แบบ โอ้ ไอโลก3โลก4อ่ะไม่ได้อัดไปกลับไปอัดเลยโดยเฉพาะไอ้โลก3นี่อย่างตึงเลยนะครับแต่ก็โลก5ก็หวาดเสียวดีนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะผ่านแล้วกันก็น่าจะเป็น guideline เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม